ปลดล็อกหน้าจอมือถือปลดเองได้ ไปดูกันเลยครับลูกเราไปเล่นแล้วเผลอใส่ตั้งค่าล็อกไว้แล้วเขาจำไม่ได้ ใส่ไปใส่มาจับเวลาเป็นชั่วโมง เป็นวันเป็นอะไรไปเลยจะถูกล็อกแก้ง่ายๆ วิธีนี้ทำแล้วข้อมูลหายหมด ยกเว้น ถ้าเราเคยสำรองข้อมูลไว้ในเมลของเรา มันยังอยู่หายเฉพาะในตัวเครื่องจะถูกล้างออกหมด ให้ทำดังต่อไปนี้ปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องดับสนิทแล้วให้ทำดังต่อไปนี้ กดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงพร้อมกัน จนกว่าจะขึ้นเมนูแบบเนี้ยให้เรากดปุ่มเร่งเสียงเป็นการเลื่อน cursor ให้ cursor ตัวเนี้ยไปชี้ตำแหน่งแรกสุดที่ Recovery Mode เมื่อได้ตามนี้แล้วแล้วให้เรากดปุ่มลดเสียงหนึ่งทีเขาจะบูตขึ้นมาถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เรากดปุ่มปิดเครื่องกับปุ่มเร่งเสียงพร้อมกันค้างไว้แล้วก็ปล่อยให้เราเลื่อนแถบสีน้ำเงินตัวเนี้ยกดปุ่มลดเสียง เลื่อนลงไปที่ Wipe Data Factory Reset แล้วกดปุ่มปิดเครื่อง หนึ่ง ที ให้เราเลื่อนแถบสีน้ำเงินตัวนี้ลงมาที่ Factory Data Reset กดปุ่มลดเสียงเลื่อนลงมา แล้วกดปุ่มปิดเครื่องหนึ่งที ในขั้นตอนนี้เขาจะล้างเครื่องของเราออกทั้งหมดเลย รวมถึงรหัสล็อกหน้าจอต่าง